เฮ้ยเมื่อกี้ยังเห็นแวบๆอยู่เลยว่ามันวิ่งมาทางเนี้ย
แต่นี่มันห้องน้ำผู้ชายนะลูกพี่อย่างนั้นนั่นนะจะกล้าเข้ามา
เนี่ย คนจะเอาตัวรอดเนี่ยที่ไหนมันก็หนีไปได้หมดแหละ เฮ้ย เนี่ย แกเห็นผู้หญิงใส่ชุดพยาบาลเนี่ยวิ่งมาทางนี้บ้างไหมฮะ
เออเออไม่ไม่ไม่เห็นครับ
แน่ใจนะ
ครับแน่ใจครับ
เบบี้ เนี่ยแก ถ้าแกเห็นผู้หญิงใส่ชุดพยาบาลเนี่ยโทรบอกฉันหน่อยนะ
โหพี่ไปเถอะ อืม พี่เราจะเอาไงต่อ นางพยาบาลก็เห็นหน้าแล้วอะแถมมันยังหนีไปได้ด้วยถ้ามันไปแจ้งตำรวจเนี่ยเราซวยกันหมดเลยนะพี่
เฮ้ยใจเย็นดิวะอย่าเพิ่งตื่นตูมนางพยาบาลเนี่ยมันก็คงวนเวียนอยู่แถวนี้แหละยังไม่ไปไหนหรอก
ยังไงพี่คิดงั้นอะ
ก็มันรักเจ้านายมันจะตาย ฉันว่านะ มันคงคิดหาทางช่วยเจ้านายอยู่แน่ๆมองเลยวะ ไปไปดูนู้นไป
เฮ้ยคุณ นี่คุณเข้าไปทำไมในห้องน้ำเนี่ย
ใจเย็นๆนะคะพี่ คือมันไม่ใช่แบบที่พี่คิดนะคะ
เออใช่ครับใช่ครับ
พี่คะ หนูขอซื้อชุดทำความสะอาดพี่ได้ไหมคะ
ฮะ ชุดคนทำความสะอาดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะพี่ ถ้าพี่ขายเนี่ย พี่เอาเงินทั้งหมดในมือหนูนี้ไปได้เลยนะคะพี่ นะคะ คุณรีบเอาไปใส่เร็วๆ
ฮะ นี่คุณจะให้ผมใส่ชุดทำความสะอาดจริงๆเหรอ
ใช่เร็วๆสิคุณ
เฮ้ย ฉันว่าไอคนทำความสะอาดที่มันกำลังเดินมาทางนี้เนี่ยมันไม่ใช่คนเดิมนะ
นั่นแหละสิพี่ เมื่อกี้ก็ไม่ใช่คนนี้นี่
เฮ้ย คนทำความสะอาดที่นี่เนี่ยมันมีสองคนเหรอวะฮะ
เออคือ ใช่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 ครับพี่ชาย มีมีอะไรหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
พี่เห็นผมผู้หญิงนี่
ในถังขยะมีอะไร เออฉันถามว่าในถังขยะมันมีอะไร แกซ่อนนางพยาบาลไว้นั้นใช่ไหมฮะตอบมาไม่งั้นเนี่ยแกตายแน่ ตอบมา
โอ๊ย ฉันอยู่นี่ นายอย่าทำอะไรเขานะ
<laughs> สุดท้ายเนี่ยแกก็หนีไม่พ้นใช่ไหมออกมาได้เลยมา
โอ๊ย วิท โอ๊ยเจ็บ
<laughs> แสบนักนะแก
เดี๋ยวพี่ แล้วแล้วหมอเนี่ย
เออ พวกนาย พวกนายอย่าทำอะไรเขาเลยนะเขาไม่รู้เรื่องอ่ะนายปล่อยเขาไปเถอะนะ
ได้ ถ้าจะปล่อยมันไปก็ได้ ส่วนมึงอ่ะ รู้ใช่ไหม ว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร แล้วถ้ามึงเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเนี่ย มึงก็จะรู้นะว่าจุดจบของมึงเนี่ยเป็นยังไง ไป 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 ไป
พี่ผมขอกุญแจรถหน่อย
เฮ้ย กุญแจรถมันหายไปไหนวะ
พี่เอาไว้ไหน
ไม่รู้ดิ
ลองดูในกระเป๋าก่อนพี่
ไม่มี แม่งเอ้ย
หายไปได้ไงวะ
โอ้ย หายอะไรตอนนี้วะเฮ้ย ดูดีตรงนั้นมีไหม
ได้พี่
อี ไอ้วะ
ตรงนี้ก็ไม่เจอพี่
แม่งเอ้ย
หนูบิว คุณป้าคะ คุณป้าไม่ต้องกลัวนะคะ คุณป้าปลอดภัยแล้วค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเปิดประตู
เฮ้ย เฮ้ยเปิดประตูนะเว้ยเฮ้ยเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเว้ยเฮ้ยเปิดเฮ้ย
เฮ้ย เปิดประตู
เฮ้ย เปิดดิวะ
เปิดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วตำรวจมาได้ไงวะ
นั่นน่ะสิพี่ มีคนแจ้งตำรวจเหรอ
ฉันให้คนทำความสะอาดเนี่ย โทรแจ้งตำรวจเองเหรอเว้ย เออ เดี๋ยวคุณ คุณพอจะมีโทรศัพท์ไหมครับ
เออ มี
เออ ผมอยากให้คุณน่ะโทรแจ้งตำรวจให้ผมทีครับ เออ นี่ครับ โทรแจ้งตำรวจว่าที่นี่มีการลักพาตัวเรียกค่าไถ่ ที่ข้างสโมสรสวนสาธารณะสามโคก ให้รีบมาด่วนเลยนะครับ เข้าใจไหมครับ ครับ
ว่าแต่พวกคุณทำยังไงถึงหนีรอดแล้วช่วยเหลือตัวประกันออกมาได้
คุณ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ทำไมถึงมีคนตามล่าคุณแบบนี้อ่ะ
เออคือว่า ทานเยอะๆนะคะ ทานเสร็จเนี่ยจะได้กินยาจะได้หายไวๆนะคะ
ขอบใจหนูบิวมากนะที่ดูแลคนแก่อย่างป้า
ไม่เป็นไรเลยค่ะ มันเป็นหน้าที่ของพยาบาลที่ต้องดูแลคนป่วยอยู่แล้วค่ะ
เฮ้ยพี่ พี่แน่ใจแล้วบ้านหลังเนี้ย
แน่ใจเดี๋ยววะสายฉันรายงานมาไม่เคยพลาดบ้านหลังเนี้ยขอให้แก่พันล้านเว้ย
อ่ะ รอสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูขอออกไปดูก่อนว่าใครมา อ่ะ เออมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อคือพวกเรามาซ่อมแอร์ครับพอดีเจ้าของบ้านเนี่ยโทรเรียกพวกเราให้มาซ่อมครับ
ซ่อมแอร์เหรอคะ เออซ่อมแอร์แล้วทำไมพวกคุณถึงไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมาซ่อมเลยอะคะ
เออคือ
เฮ้ยจะไปไหนอะ โอ๊ย
ไป ได้แล้วพี่
ไป
นั่ง ไป ไป ไป
ปล่อยฉันปล่อยปล่อยปล่อยฉันแกจับฉันให้นะปล่อย
ไป
ไอ้นิ่งอยู่วะ
โอ๊ยปล่อยโอ๊ย โอ๊ย นี่มันเรื่องอะไรกันอะพวกแกจับฉันมาทำไมอะ
ก็เรียกค่าไถ่ไงจ้าน้องสาว เชือกที่เตรียมไว้
นี่พี่
คุณป้าคะคุณป้าไม่ต้องกลัวนะคะ หนูสัญญาค่ะว่าเราจะต้องปลอดภัย นี่พวกนายฉันปวดท้องอ่ะช่วยจอดรถให้ฉันเข้าห้องน้ำก่อนได้ปะ
ลูกไม้ตื้นๆแบบนี้ใช้หลอกโจรอย่างพวกฉันไม่ได้หรอกจ้าน้องสาว
เออแต่ฉันปวดท้องจริงๆนะจะลาดแล้วเนี่ย
ไม่เชื่อเว้ย
ถ้าไม่เชื่อ ฉันก็ฉี่มันบนรถนี่แหละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็พวกนายไม่ยอมจอดให้ฉันเข้าห้องน้ำอ่ะฉันก็ฉี่บนรถนี่แหละ
เฮ้ยดิมจอดข้างหน้าดิ จอดให้นี่หน่อยเรื่องมากชิบหาย
ครับพี่
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่
เอาเฮ้ย
พี่มันหนีไปแล้วทำไงดีอะ
เอางี้แกรีบเอาไอ้แกเนี่ยซ่อนมาที่ท้ายรถก่อนเผื่อมีคนมาเห็นแล้วค่อยไปตามจับนางพยาบาลนี่
ได้พี่
นางพยาบาล นางตัวดีแกอย่าคิดนะว่าแกจะหนีฉันพ้นอ่ะ
ฮะ โจรเรียกค่าไถ่
ใช่ค่ะ
เออ แล้วทีนี้ คุณจะทำไงต่ออ่ะ ผมว่าพวกนั้นน่ะไม่ยอมไปไหนแน่
ฉัน ฉันรู้แล้วค่ะ ฉันเนี่ยจะกลับไปให้มันจับตัว
อะไรนะ นี่คุณจะบ้าเหรอ คุณหนีพวกมันได้แล้วอ่ะแต่จะกลับไปให้พวกมันจับอีกเนี่ยนะ
คือฉันต้องกลับไปช่วยเจ้านายฉันค่ะฉันสัญญากับท่านว่าท่านเนี่ยจะต้องปลอดภัย
แล้ว คุณจะทำยังไงอะ
ฉันจะกลับไปให้มันจับตัว แต่ คุณ ช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งได้ไหมอะ
คุณจะให้ผมช่วยยังไงอะ
คุณทำยังไงก็ได้อะให้กุญแจรถของพวกมันอะมาอยู่ที่คุณ คุณช่วยฉันได้ไหมอะ
เออ ก็ ก็ได้ครับ ผมตกลง
ขอบคุณนะคะ
แกซ่อนนางพยาบาลไว้นั้นใช่ไหมฮะตอบมา
เออ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าพวกคุณจะสติดีมาก เอาเป็นว่าขอเชิญพวกคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะคะ
ยินดีค่ะ
ยินดีครับ
โอเคค่ะงั้นยังไงก็ตามมานะคะ จ้าเอาตัวมันไป
ไป
ไม่ไปปล่อยกู ฝากไว้ก่อนนะมึงปล่อยกู
ป้าขอขอบคุณหนูบิวแล้วก็พ่อหนุ่มด้วยนะที่ช่วยป้าไว้ ไม่งั้นป้าไม่รอดแน่
ไม่เป็นไรค่ะหนูยินดีช่วยค่ะ
ผมก็ยินดีช่วยครับคุณป้า
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่แกเป็นใครเนี่ยทำบ้าเลยเนี่ย
เอ้ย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  ลงมานี้เลยเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อืม มานี่
นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ยจะวางยาพิษพวกฉันเหรอเฮ้ยเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
บ้าจริงหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยแล้วนี่น้ำอะไร
เฮ้ย ตั้ม ฉันว่าต้องเป็นยาพิษแน่ๆเลยอะ
ลองให้มันกินดูไหมบิวถ้าเป็นยาพิษจริงเนี่ยมันจะได้ตายก่อน เอาไปบิว
มา กินเข้าไป อยู่นิ่งๆสิ
เฮ้ย มันไม่ตายด้วยว่ะ
ก็น้ำแดงนี่หว่า แล้วแกทำแบบนี้ทำไมเรียกร้องความสนใจเหรอ
เออ ปล่อยมันไปเถอะบิวพี่ว่า เราไปกินข้าวกันต่อดีกว่า
อืม เฮ้ย ข้าวหายไปไหนอะ หรือว่าแก เฮ้ยตั้มมันหายไปแล้วอะกลับมาเดี๋ยวนี้นะ ไปดิ เฮ้ย
พี่เบเนี่ยเล่นโคตรดีเลยเอา skill แกล้งบ้ามาจากไหนเนี่ย
โอ้ยฉันก็ร้องมั่วๆส่วนมันเนี่ยโง่มาเชื่อฉันเองมามานั่งนั่ง
มามา อ้าวพี่เบท่อ พี วี ซี หายไปไหนเนี่ย
ทิ้งไว้ตรงนู้นน่ะค่อยไปเอาช่างแม่งกิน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  นี่ ไอ้เหี้ยนี่มึงตดเหรอ กินเหม็นยังกับหมาตายเหือจะอ้วก
มันเปล่าตดนะพี่
ไม่ได้ตดแล้วกลิ่นมันมาจากไหนวะอย่างกับหมาตายเนี่ยโอ๊ย
อืมเว้ย อืมพี่ ทำไมแกงเผ็ดมันเหม็นแบบนี้อ่ะแกงบูดปะเนี่ย
โอ้ย เหม็นจริงด้วยหรือว่าไอ้สองคนนั้นมันเอาข้าวบูดมาให้พวกเรากินวะ
ฉันว่านะไอ้สองคนนี้มันต้องแก้แค้นเราแน่เลยพี่งั้นเราไปเอาเรื่องมันดีกว่า
เออว่ะ หรือว่าไอ้สองคนนั้นเนี่ยมันคงเป็นพวกยาจกที่ชอบเก็บข้าวบูดๆมากินป่ะวะไม่ได้ละต้องเอาเรื่องนี้ไปป่าวประกาศให้เขารู้กันไปทั่วทั้งตำบลเลย อี ไป
ไง กินข้าวหมาเนี่ยอร่อยไหมจ๊ะ ไหนลองเห่าให้ดูหน่อยสิป๊อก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  คัพเค้กอยู่ไหนลูก
อยู่นี่ครับแม่
เฮ้ย คุณเป็นหมาหรือไงเนี่ยฉันเรียกคัพเค้ก
ครับเค้กไปนู่นแล้วจ้ะวิ่งไปนู่นแล้ว
เอ้า
อืม บิว นี่คุณรู้เรื่องที่ชาวบ้านเขาพูดกันไหม
เรื่องอะไรอะคะ อ๋อใช่เรื่องที่มีคนติดพนันบอลตีกันหรือเปล่า หรือว่าเรื่องข้าวหาย
เรื่องข้าวหายเนี่ย
อ๋อฉันรู้นะแต่ว่าไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่อะแต่ว่าพลอยชี้บอกว่าแกโดนขโมยข้าวเหมือนกันเห็นว่างั้นอะ
เฮ้ย แกเป็นใครเนี่ย ทำอะไรกับส้มตำฉัน ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
เออ
โอ๊ยอะไรเนี่ย นี่แกเป็นคนบ้าหรือไงฉันถามว่าแกทำอะไรกับส้มตำของฉัน
อะไรอะไร
อะไรวะ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย นี่แกขโมยส้มตำฉันเหรอ อะไรของมันวะ
บิว นี่พี่คิดอะไรออกแล้ว ว่าจะจับไอ้โจรนี่ไงให้ได้คาหนังคาเขา
คิดอะไรเหรอพี่ อืม ทีเนี้ยแกเจอดีแน่หัวขโมย ทีเนี้ยพวกแกก็เตรียมตัวไปนอนในคุกได้เลย
เอ้ยนี่แกคิดว่าตำรวจเขาจะเชื่อแกเหรอวะฮะนี่แกมีหลักฐานเหรอฮะหลักฐานอะ
หลักฐานแค่นี้ ก็คงจะพอเอาพวกแกเข้าคุกได้นะ
ไม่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 เฮ้ยอย่าจับผมเข้าคุกนะครับเฮ้ยหมอบลงดิว่าคุกเข่า อย่าอย่าเลยนะครับที่พวกผมทำไปเนี่ยคือพวกผมไม่มีตังค์กินข้าวครับแล้วถ้าพวกผมไม่ได้กินข้าวพวกผมอดตายแน่เลยครับอย่าจับผมเข้าคุกเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่พวกเราจะไม่ขโมยอะไรใครอีกแล้วปล่อยพวกเราไปเถอะนะ
ไม่มีทางพวกแกสองคนเนี่ยก็เตรียมไปหาข้าวกินในคุกได้เลยนะจ๊ะ
และสาเหตุที่พวกแกไม่มีเงินกินข้าวเนี่ย ก็เพราะเอาไปเล่นพนันหมดใช่ไหมล่ะ
อ่าอ่าอ่าเป็นไง เสมอแบบนี้กวาดเรียบ <laughs> เหลือสองนาทีสุดท้าย เฮ้ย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 มันหลุดมาจากไหนวะ โอ้ย แม่งเอ้ยแพ้อีกแล้วเหรอวะเนี่ยช่วงนี้มันเป็นไรวะมือตกแทงอะไรก็ไม่ขึ้น แม่งเอ้ยแพ้อีกแล้วโอ้ยมันได้อย่างนี้ดิวะ ป้า
เฮ้ยพี่ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแมตช์หน้าก็ได้คืนแล้ว
แมตช์หน้าก็บ้าแล้วฮะเอายังไงจากไหนกินข้าวฮะเมื่อวานจะไปซื้อข้าวยังไม่มีปัญญาซื้อมากินเลยหมดตูดแล้วเนี่ยเหลือนาฬิกาเรือนเดียวเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย
ฮัลโหลครับหัวหน้า ตอนนี้ผมเจอโต๊ะบอลอีกโต๊ะนึงแล้วครับ ผมเก็บหลักฐานไปหมดแล้วครับ คราวนี้ไม่ได้ไม่หลุดแน่ ได้ครับ
นี่พวกคุณรู้ว่าพวกเราเล่นพนันบอลด้วยเหรอ
นี่ลุกขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวไปรับโทษของแกซะ
เออไม่ไปครับคุณตำรวจผมไม่ไปผมไม่อยากเข้าคุกอ่ะ ปล่อยผม
ปล่อยอะปล่อยแน่แต่ไปปล่อยในคุกนะพวกแกติดพนันแล้วยังไปขโมยข้าวของชาวบ้านอีกอะ ไปนั่งทบทวนตัวเองในคุกก็แล้วกัน
มา ไป ไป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 